สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น VGI นะครับหรือว่าบริษัท VGI จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับของหุ้น VGI หลายๆคนฟังตรงนี้อาจจะเริ่มงงแล้วนะครับเฮ้ยปีนี้มันปี 64 เหรอ มันเพิ่งปี 63 เองเนาะยังไม่ได้จบปี 63 เลยด้วยซ้ำต้องบอกงี้นะครับว่างบการเงินของหุ้น VGI ก็จะคล้ายๆกับของหุ้น BTS นะครับก็คือเขาจะมีการเลื่อนงบการเงินขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการเรื่องงบการเงิน ส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อาจจะยังงงๆอยู่นะครับหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจนะผมเคยทำเป็นคลิปเอาไว้อยู่นะครับชื่อคลิปว่า Physical นะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์ไว้ตรงตัว i นี้ละกันนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในรายละเอียดได้ จะได้รู้นะครับว่างบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปในการรายงานนะครับอย่างของหุ้น VGI เนี่ยเขาก็จะเป็นงบในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยงบการเงินในไตรมาสนี้นะครับคืองบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 นั่นเองสำหรับประเด็นที่น่าสนใจของหุ้น VGI นะครับที่หลายๆคนก็น่าจะพอได้ยินข่าวมานะก็คือหุ้น VGI นะครับก็มีสัดส่วนในการถือครองหุ้นเคอรี่อยู่ที่ประมาณ 23% ซึ่งหุ้นเคอรี่นะครับก็จะมีการ IPO เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเราเร็วๆนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะณปัจจุบันนี้นะครับหุ้น VGI ก็ติด Cash Balance ด้วยนะครับซึ่งก็ติด Cash Balance Level 1 นะติดมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ดังนั้นการซื้อขายหุ้น VGI ในช่วงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็รวมไปถึง volume ในการซื้อขายของหุ้น VGI ในช่วงนี้ก็อาจจะเบาบางด้วยนะครับเพราะว่าเขาติด Cash Balance Level 1 นะครับถ้าเราเข้าไปดูในรายชื่อหุ้นในแอปสตรีมมิ่งนะครับเราก็จะพบว่าข้างหลังชื่อหุ้น VGI ก็จะมีตัว T แล้วก็เลข 1 อยู่ ซึ่งอันนี้มันหมายความว่าติด Cash Balance Level 1 นั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ในปัจจุบันของหุ้น VGI นะครับ ก็คือติด Cash Balance Level 1 นะ ซึ่งก็ติดทั้ง VGI แล้วก็ VGI Warrant 2 ด้วยนะครับ ติดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ใครที่ติดตามหุ้น VGI อยู่นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบการเงินของหุ้น VGI กันนะครับ เรามาเริ่มดูที่งบผลประกอบการในรายไตรมาสกันเลยนะครับ ในส่วนของรายได้รวมนะในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 144.84 ล้านบาท ในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 466.55 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,814.59 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส 2 ปี 64 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 11.86 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ ก็ขาดทุนนะ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ 103.95 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 355.26 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส 2 ปี 64 ก็ยังไม่สามารถที่จะคิดเป็นกำไรต่อหุ้นได้นะครับ เข้าใจว่ามันมีทศนิยมที่เยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือกำไรสุทธิอาจจะยังไม่เพียงพอเนาะ ในส่วนของไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ย คือก็ขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ 1 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ในขณะที่ไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ย เขาก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 4 สตางค์ต่อหุ้นนะครับอันนี้จะอธิบายให้เข้าใจอีกนิดนึงละกันนะ ในส่วนของไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ ก็คือในช่วงไตรมาส 3 ปี 63 นั่นเอง ส่วนไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ ก็จะเป็นในช่วงของไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ซึ่งในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ย ก็เป็นช่วงที่โควิด -19 มันระบาดพอดีนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้คนขึ้นรถไฟฟ้า BTS เนี่ย มันก็จะลดลงใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ในช่วงนั้นรายได้ของ BTS ก็หายไปเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็รวมไปถึงรายได้ของหุ้น VGI ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยหุ้น VGI ก็ขาดทุนนะครับ จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา 111% นะครับ ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงมาอยู่ที่ 96.66% หรือเกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเราดูในส่วนของ Q on Q นะเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ จากการที่ในช่วงไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ยหุ้น VGI นะครับขาดทุน แต่ว่าพอมาไตรมาส 2 ปี 64 เนี่ยเขาก็พลิกกลับมาเริ่มมีกำไรขึ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 6 เดือนของปี 64 เทียบกับปี 63 กันนะครับ เรามาดูที่รายได้รวมนะในปี 64 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,211.39 ล้านบาท ส่วนในปี 63 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 3,289.77 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับในปี 64 ก็เป็นขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 92.09 ล้านบาท ส่วนในปี 63 นะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 659.27 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในปี 64 ก็จะเป็นขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ 1 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 8 สตางค์ต่อหุ้น ถ้าเรามาดูในส่วนของ IAA Consensus นะครับ เราก็จะพบว่ามีนักวิเคราะห์ออกมาให้ความคิดเห็นทั้งหมด 11 ราย ซึ่ง 7 รายแรกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อ ส่วนอีก 4 รายถัดมานะครับ ก็คือแนะนำว่าให้ถือ ไม่มีรายไหนเลยนะครับ ที่แนะนำว่าให้ขายหุ้นออกมา ด้วยความที่นักวิเคราะห์ทั้ง 11 รายนี้นะครับ ก็มีการให้เป้าหมายราคาของหุ้น VGI ไว้ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะ ด้วยความที่เขาคาดการณ์ถึงผลประกอบการในไตรมาสถัดไปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงงบผลประกอบการในปีหน้าด้วยนะครับ น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาและน่าจะดีขึ้นนะครับ โดยที่เขาให้เป้าหมายราคานะครับ สูงสุดอยู่ที่ 9 บาทต่อหุ้น ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 6 บาท 65 สตางค์ต่อหุ้น เป้าหมายกลางๆก็อยู่ที่ 8 บาท 5 สตางค์ต่อหุ้น โดยที่เป้าหมายเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ 7 บาท 84 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น VGI นะครับ เรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะในปี 64 นะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 19,200.51 ล้านบาท ปี 63 นะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 17,076.95 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ในปี 64 ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 4,232.41 ล้านบาท ปี 63 นะครับ ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 3,999.29 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในปี 64 ก็อยู่ที่ 14,462.12 ล้านบาท ส่วนในปี 63 นะครับ ก็อยู่ที่ 12,783.90 ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า DE นะครับ ในปี 64 ก็มีค่า DE อยู่ที่ 0.29 เท่า ส่วนในปี 63 นะครับ ก็มีค่า DE อยู่ที่ 0.31 เท่า โดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น VGI ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีหนี้สินค่อนข้างต่ำนะ ถ้าเราดูจากค่า DE นะครับ ยังไม่ถึง 1 เนี่ย ถือว่ามีสภาพคล่องทางการเงินที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ หุ้น VGI ก็มีค่า PE อยู่ที่ 95.38 เท่านะครับ ค่า PBV อยู่ที่ 4.44 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น VGI ก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะค่า PE เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 0.82% ต่อปี ค่อนข้างที่จะต่ำเหมือนกันนะในส่วนของปันผลนะครับ สำหรับราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 7 บาท 35 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับส่วนตัวของผมนะครับ มองว่าความน่าสนใจของหุ้น VGI ก็ตามที่ผมพูดไปตอนแรกเลยนะ ก็คือหุ้น VGI นะครับเขามีสัดส่วนในการถือครองหุ้นเคอรี่อยู่ที่ประมาณ 3% ซึ่งผมมองว่านักลงทุนส่วนใหญ่น่าจะมองไปที่อนาคตแล้ว ว่าหุ้นเคอรี่เนี่ยจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยมันน่าจะส่งผลทำให้มูลค่าของหุ้น VGI นั้นเพิ่มพูนขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นในส่วนของการขยายของรถไฟฟ้านะครับ มันก็จะทำให้ลูกค้าของ BTS เนี่ยเพิ่มขึ้น พอลูกค้าของ BTS เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้คนที่เห็นโฆษณานะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย มันก็จะส่งผลดีกับหุ้น VGI ในอนาคตนะครับ และที่สำคัญนะครับ หุ้น VGI ก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน Set 50 ด้วยนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น VGI กันนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ณ ตอนนี้นะครับราคาก็มีการย่อลงมาเข้าใจว่าน่าจะลงมาทดสอบตรงเส้น MA 200 วันนะครับ หรือตรงบริเวณราคา 7 บาทนะครับ แต่ว่าผมมองว่าแนวรับที่น่าสนใจน่าจะอยู่ตรงบริเวณ 6 บาท 85 สตางค์ถึง 7 บาทนะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะถ้าใครอยากจะเข้าไปสะสม เพราะว่าถ้าเราดูในกราฟรายสัปดาห์นะครับ เราก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะเลือกทางว่าจะไปต่อหรือว่าจะลงมานะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าแนวต้านที่เป็นนัยยะสำคัญในกราฟรายสัปดาห์นะครับก็น่าจะอยู่ตรงเส้น MA 75 ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น MA 75 ได้นะครับผมคิดว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวไปได้มากกว่านี้ แล้วน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับนัยยะสำคัญก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณประมาณ 8 บาทนี่แหละถ้าเกิดว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ 8 บาทได้แบบแข็งแกร่งเลยเนี่ย ผมมองว่าราคาสูงสุดที่เขาเคยทำได้นะครับ ตรงบริเวณ 10 บาทกว่าๆตรงนี้แหละ ผมคิดว่าราคามีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือตรงเส้น MA 75 ได้นะครับ ในกราฟรายสัปดาห์ หรือว่าตรงบริเวณ 8 บาทกว่าๆตรงบริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าสามารถขึ้นไปยืนเหนือแล้วก็สามารถยืนได้แบบแข็งแกร่งนะ อย่างไรก็ดีนะครับ story ของหุ้น VGI ก็ยังมีให้เราได้ลุ้นอีกหลายเรื่องอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นเคอรี่เข้ามา IPO นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายตัวของรถไฟฟ้า BTS แล้วก็รวมไปถึงงบการเงินในไตรมาสต่อไปด้วยนะครับซึ่งผมมองว่างบการเงินในไตรมาสหน้าเนี่ยก็น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของหุ้น VGI แล้วก็ความน่าสนใจของเขาอะนะอย่างไรก็ดีนะครับความน่าสนใจของหุ้น VGI ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความคาดหวังซะมากกว่านะครับดังนั้นความคาดหวังมันก็จะมองไปที่อนาคตนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอนาคตมันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ยแน่นอนว่าราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูในส่วนนี้ด้วยนะครับสำหรับหุ้น VGI โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยทั้งปีนี้แล้วก็ทั้งปีหน้าด้วยนะครับแล้วก็ขอให้พอร์ตของทุกคนนะเป็นสีเขียวทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยนะครับ